มานีโลภะรสีสาหัสสุขามมาพุทโธธรรมโมสังโฆญาถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมาบูชาสังฆาบูชาอาคีทานังวารังคันธังสีวะ จามาเทรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมสังฆาภูเช